ครับอันไหนอย่างอย่างอย่างนี้เนี่ยมาก็จะปัญหาน้อยหน่อยนะครับ เราก็จะตัดนะแล้วก็เป็นการทำฟอร์ม นะครับ คือนี้ทำเพื่อ บังคับรูปทรงก่อนพอโตแล้วเนี่ยเราก็มาตัดทดแล้วก็ดึงรายละเอียดทีหนึ่ง คือเป็นแบบทำแบบกลางแจ้งนะครับมันจะได้งามมากกว่าถ้ายกเข้าฉากเนี่ยวันหนึ่งทำได้ไม่กี่ต้นนะครับ อันนี้ก็จะล้างคือล้างทั้งแถบเลยนะ ล้างเพื่อให้ แสงพอนะครับแดดพอ ทำให้ต้นไม้มันจะแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ไม้ จะแน่นนะก่อนล้างเนี่ยมันจะแน่นๆหมดเลยนะครับ พอล้างแล้วก็จะโปร่งขึ้น นะ แล้วก็เป็นปัญหามากเลยนะครับสำหรับความชื้น แล้วก็เชื้อราฉีดไม่ทันก็จะทำให้รากเน่าเปลือกแตกนะครับ นั่นสำหรับหน้าฝน เอฟ ซี ที่มีไม้เยอะแล้วแดดไม่พอต้องระวังเรื่อง โรคนะครับหน้าร้อนกลับไม่ค่อยห่วง ห่วงตอนหน้าฝนเนี่ยนะครับหน้าหนาวก็ไม่น่าเป็นห่วงนะ ที่น่าเป็นห่วงคือหน้าฝนหน้าเดียว นะครับบางต้นก็ตายนะ เป็นที่น่าเสียดายนะครับ เลี้ยงมานาน แล้วก็จะทำการตัดล้างนะครับตัดล้างให้เข้าลวดก่อนแล้วก็มานั่งไล่ดัดที่หลังอีกทีหนึ่ง ต้องล้างให้โปร่งอย่างนี้ก่อนนะครับล้างให้โปร่ง นะแล้วไม้จะแข็งแรงนะครับ ไม้จะแข็งแรงฮะ ก็เราจะทำเป็นเป็นร่องๆทั้งหมดนะครับเป็นร่องๆทั้งหมดแล้วก็ไม้ร่องก็จะมีหลายสายพันธุ์นะ จะมีหลากหลายสายพันธุ์ ครับตอนนี้ ตอนที่ ถ่ายออกสวยนะครับ พอหน้าฝนจะเป็นอย่างนี้ครับพอเชื้อราลงเนี่ยมันจะมีปัญหาเลย ผิวจะดำนะครับแล้วถ้าเราดูแลไม่ถึงเนี่ย คนน้อย มันก็จะเป็นปัญหามันจะแห้งตายเลยนะครับ พวกนี้เกิดจากเชื้อราทั้งนั้นนะฮะรากเน่าด้วยนะครับ เพราะว่า พอเชื้อราลงเนี่ยความแข็งแรงของต้นไม้ก็ไม่มีแล้วไปเจอดินที่มีความชื้นสูงเนี่ย ก็จะทิ้งทิ้งแบบเนี่ยทิ้งทั้งต้นนะครับไม่ได้ทิ้งกิ่งจะตายทั้งต้นเลยแต่ถ้าเป็นหมากก็จะทนนะครับพวกไม้ไทย นะก็จะทนทานเนี่ยนะครับ เราก็จะทำการล้างเนี่ยนะครับ ล้าง พยายามเปิดเปิดให้พื้นที่มันโปร่งขึ้นนะนะ ในแต่ละ ต้นแต่ละลำเนี่ยต้องล้างออก แล้วก็เข้าลวดไว้นะครับแล้วเดี๋ยวมานั่งไล่ดัดอีกทีหนึ่งก็เป็นการ แก้ปัญหาสำหรับไม้หน้าฝนนะครับเดี๋ยวต้องไปเอายาฆ่าเชื้อราเนี่ย ฉีดนะแต่วันนี้คงจะฉีดไม่ได้นะครับฝนกำลังจะมานะจะปรึกษาร้านว่าถ้าใส่น้ำยาจับใบเนี่ยกับเชื้อราเนี่ยจะอยู่ไหม เชื้อราสำคัญนะครับหน้าฝนเนี่ยต้องใช้ให้เยอะนิดหนึ่ง ก็ถ้าเป็นตะโกก็จะทนนะเป็นไม้ไทยจะทนนะครับ ไม้ไทยจะค่อนข้างจะทนนะ นี่ก็เป็นทรายใบแก้วนะครับมีปัญหาแต่ว่าเขาไม่ตายนะยังอยู่ได้ นะมันหน้าฝนเนี่ยเป็นอะไรที่ยุ่งยากนะครับ ยุ่งยาก อันนี้ก็เป็น เฟรมหน้านะเป็นเฟรมหน้าเนี่ยเราก็ ต้องตัด นะตัด ตัดให้โปร่งก่อนนะครับ ก็ไม้ กิ่งน้อยๆนะครับ ถ้ากิ่งขนาดนี้ทดสั้นมันจะโตไวกว่านะฮะอันนี้จะบวมแล้ว มันใหญ่เกินนะครับเราต้องตัดออก แล้วก็เอากิ่งน้อยๆไว้นะ ต้อง ค่อยๆทดนะครับเวลาไล่สดท่านอาจจะเห็นว่า เวลาเราดัดกิ่งสั้นน่ะยอดมันจะค่อนข้างแหลมนะครับแต่อนาคตเนี่ย พอเราค่อยๆต่อฟอร์มออกไปไอ้ความหัวแหลมมันจะหายหมดนะ บางทีไล่เนี่ยนะครับท่านอาจจะดูว่าไม้มันหัวแหลมๆนะเนื่องจากว่ากิ่งที่ยังสั้นอยู่ แล้วผมไม่นิยมดึงยาวๆไปแล้วก็ปิดนะครับรายละเอียดของกิ่งก้านต่างๆมันจะไม่ค่อยได้ มันเราต้องค่อยๆทำออกไปนะครับต่อสั้นๆ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆสิ่งที่ได้คือ ความ รายละเอียดจะได้มากขึ้นนะ เราจะได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้ไม้ดูสวยงามขึ้นนะครับ พอไม้ไปอย่างเงี้ยนะครับไอ้ที่ย้อนหลังเนี่ย อ่าแล้วมันใหญ่ด้วยต้องเอาออกนะ
ตรงนี้นะเจ้าค่ะ
ถ้าจะเอากลับหลังเนี่ยต้องขอเป็นกิ่งเล็กๆให้ไม้ไปทางเดียวกันเนี่ยนะครับ
พายกระซิบ
แล้วก็ล้างไว้อย่างนี้นะครับมันจะปลอดภัย
ตันตัน
นะไม้ก็จะเป็นโรคน้อยนะครับโรคก็จะไม่เข้ามาเยือน
ปันปัน
อันนี้เป็นเปรมหน้าไต้หวันเนี่ยนะครับอันนี้เป็นพันธุ์แท้ๆนะไม่ได้เสียบ
ปันปันดิ อ๋อ คือหยัง T U N
เกาะตั้งแต่ กิ่งเท่านิ้วก้อยนะครับ
ตอ ตอไม่กาดนอตัน
กิ่งเท่านิ้วก้อย
ตันตัน
อันนี้เป็นไม้จับนอนลงอ่ะนะ ถ้าท่านติดตาม ที่ผมตะแคงไม้เกาะหินเนี่ยหลายสิบต้นนะครับ อันนี้ปกติเนี่ยเป็นไม้หินต้นนี้นะครับมันจะนอนกับพื้นนะแล้วต้นมันจะตั้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็หินจะจมเลยหินก็จะจมกับดินไปพอเราพลิกขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัดยอดกลางออกเนี่ย เราก็จะได้ไม้ลีลานะแล้วก็จะได้หินที่สวยงามขึ้นนะครับ เป็นหินตั้งขึ้นนะสำหรับท่านที่มีไม้เกาะหิน แล้วหาทรงลำบากนะ เป็นทรงหนึ่งสามก็ได้นะครับ ถ้าลองจับตะแคงนอนดูนะ แล้วก็ ตัดบางกิ่งออกนะครับ ถ้าช่วงเช้า เมื่อเช้ามาแต่เช้านะฝนตกนะครับเลยทำอะไรไม่ได้ก็เข้าไปทำในเต็นท์ก่อน เดี๋ยวช่วงบ่ายฝนก็คงจะมานะครับเราคิดว่า เราจะทำได้วันละ เช้า บ่ายเนี่ยคงจะได้ประมาณรอบแบบเนี่ยสองรอบครึ่งนะครับที่ตั้งเอาไว้ เราจะทำให้จบเลยนะต้องล้างก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นถ้ากว่าจะหมดหน้าฝนนะไม้มันจะเป็นโรคเยอะ ก็ฝากนะ เอฟ ซี นะถ้าหน้าฝนพยายามเอาใบออกบ้างนะฮะตัดฟอร์มให้โปร่งขึ้น ปัญหาเรื่องไม้ทิ้งกิ่งหรือเป็นเชื้อราก็จะน้อยลงนะครับ
คุณตันตันสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณ สอเมืองเกินมีแต่สวยๆเลยครับท่านนายก
ขอบคุณครับไม้เลี้ยงมานานนะ ถ้ามีไม้ที่ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี อันนี้ฟังไว้นะครับอันนี้เป็นประโยชน์นะถ้ามีไม้อยู่เนี่ยนะครับ ถ้ามีไม้อยู่ในปัจจุบันอาจจะไม่สวยนะแต่พออนาคตเนี่ย ถ้าเลี้ยงไปนานๆนะครับฐานรากเขาจะออกมานะ พออายุเยอะเนี่ยฐานก็จะดีขึ้นนะครับ กิ่งก้านต่างๆก็จะใหญ่ขึ้นนะก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหมากเล็กหมากน้อยนะ
ต้นนี้ก็สวย
ก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับอันนี้ก็เป็นเพลมหน้าฮะ อันนี้ก็เป็นสนใบพายเกาะเองก็เป็นไม้ตั้งนะครับ หน้าอยู่ด้านนู้นนะครับไม่ใช่ด้านนี้
นั่นนี่
เมื่อก่อนก็หินนอนเลย นะหินนอนกับพื้นนะครับ
มาอยู่ข้างหน้า
ผมก็จับก็พลิกขึ้นมาใหม่ นะ มันแก้ไขได้นะครับไม้บอนไซ นะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ท่าไหนท่านั้นนะครับถ้าเราพลิกขึ้นมาก็ก็จะโอเคขึ้นนะนะ อ่าเราก็ต้องล้างโปร่งๆนะครับล้างให้โปร่งไว้ก่อน
ดู เป้นะ ไกล
แต่ละล็อกก็จะเป็นไม้หลายต้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะไม้จากไม่มีโคนเลยนะอ่าหันมาด้านนี้อันนี้เป็นไซจีเนี่ยนะครับ
โอเคโทษ เลย จะสะกดเลย
ตอนเอามารากไม่ดีนะ รากจะไม่ออกนะ ที่เราเห็นเนี่ยคือรากใหม่เวลา ต้นเขาโตเนี่ยเขาจะดึงรากออกมาเองนะครับ รากเขาจะออกมานะ นี่คือ ข้อเดียงตระกูลไทรนะครับ ไทรตระกูลไทรเนี่ยรากเลี้ยงนานๆจะจะผายออกมาเอง นะครับ ไม้พวกนี้นะครับในอดีตเนี่ยต้นเท่านิ้วโป้งหนึ่งนะยี่สิบปีผ่านไปเนี่ยที่แทนเกาะหินเนี่ยก็คือไม้รุ่นเดียวกันส่วนใหญ่ห่างกัน สองสาม ปีเท่านั้นนะครับ ตอนเกาะ เท่านิ้วโป้งนะครับเกาะเล็กๆรากนิดเดียวนะแต่ไม้รุ่นชุดนี้เนี่ยมีการลงพื้นมารอบหนึ่งนะครับในกรุงเทพเนี่ยลงไว้ที่ร่องสวน ลงอยู่ประมาณตั้งห้าปีนะครับแล้วก็ขุดใส่กระถางย้ายมาที่เมืองกาญนี่
สันสุรศักดิ์ ทวิน
คุณทวินสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานบางกอกทุกท่าน
สวัสดีครับ ไม้เกาะหินที่เห็นหินโผล่ขึ้นมานี่คือไม้พลิกทั้งนั้นนะครับ
สัน สันสุรศักดิ์ สันสุรศักดิ์
กลุ่มนี้เป็นไม้ที่พลิกขึ้นมาทั้งนั้นเลย
สันสุรศักดิ์
ตะแคงเหรอครับเอาไม้นอนลง
นาเสีย
เดิมเป็นไม้ตั้งนะครับ
กิตนาด้วยเนี่ย
เป็นไม้ตั้งทั้งหมดนะผมพลิกมาทั้งเกือบหมดสวนเลย
สุรศักดิ์ติดอยู่ตุย สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานบางกอกทุกท่านครับ
เอ้ยล่มล่มเอ้ย ล่มมา
สวัสดีครับอ่ะใครเก่งอาอาจารย์
คุณสุรัตน์
เริ่มเริ่ม
ตุ๋ยมาอ่านภาษาอังกฤษหน่อย
เออ มาอ่าน
ครับอันนี้ก็เป็นต้นวูซูนะครับต้นวูซูก็มีความแข็งแรงแต่ว่าต้องระวังนะถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยก็ตายง่ายเหมือนกันนะครับ อันนี้ อันดับต่อไปข้างเดี๋ยว ต้องเอาน้ำเนี่ยมาฉีดล้างต้นนะครับ เราต้องมาฉีดล้างต้นแล้วก็พ่นเชื้อราด้วยนะฮะเราต้องฉีดล้างต้นแล้ว ตรงไหนที่เป็นเปลือกร่อนนี้เนี่ยเราต้องเอาแปรงทองเหลืองนะครับ ขูดขูดแล้วก็ขัด ขัดนี่ออกนะ ขัดออกนะครับให้ ต้องต้องทำให้จนเจอแผลสดนะครับ ต้องต้องขูดจนให้เจอแผลสด แล้วเขาจะไม่ลามไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดเราปล่อยอย่างนี้เนี่ย มันก็จะลามไปนะครับนั้นเราต้องพยายามตัดวงจรเขานะ ถ้าเป็นเชื้อราอย่างนี้เนี่ยเราต้องขูดขูดให้จนเจอแผลสดเลย นะแบบเนี้ยที่กำลังเดินเนี่ยนะครับ นะแผลกำลังเดินมานะ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาแปลแปรงทองเหลืองนะครับมาขูด คือช่วยให้ ขัด ขัดผิวให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะลบไอ้ดำๆออก ได้นะฮะ เราเราต้องดูแลเขาอะนะครับแต่ไม้ อันนี้เนี่ยนะครับพันธุ์นี้เนี่ย แผลก็เดินเร็วนะครับแผลจะเดินเร็ว ก็ถ้าท่านเจอนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยควรจะช่วยเขาหน่อยนะเก็บ เก็บให้ให้มันออกให้หมดนะฮะให้เขาอยู่ในวงจำกัด มันเหมือนการเน่าขึ้นมาถ้าไม้ไม่แข็งแรงมันจะเน่าไปเรื่อยๆนะครับแต่วูซูเนี่ย ไม้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เปลือกเขาก็จะเดินออกมา แล้วเร็วนะวูซูนี่ไม่นานนะครับแผลปีสองปีก็จะมิดเลย นะถ้ารากได้ดีนะครับงั้น ธรรมะแต่ละชนิดเนี่ยเราก็ต้องรู้นิสัยเขาอะนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยผมเลี้ยงม้าหลายสายพันธุ์นะผมไม่เคย จำกัดไม้ว่าพันธุ์นี้เลี้ยงได้ไม่ได้เราต้องลองเลี้ยงทุกชนิดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการทำบอนไซนะ ก็ รอนะเดี๋ยวนั่งตัดคัดกิ่งได้ทีมงานเนี่ยเข้าลวดนะครับ ก็ <coughs> แล้วก็เบรกเอาไว้นะ ถ้ามันไม่ได้เนี่ยเราก็ตัดกิ่งเอาไว้ได้ไม่เป็นไรนะครับเบรกให้ยาวๆไว้อย่างเงี้ยนะ เปิดเพื่อเปิดให้ ต้นมันโปร่งขึ้นนะครับตัดให้โปร่งมันตัดให้ต้นมันโปร่งขึ้น ถึงแม้มันยังไม่ได้ขนาดเราก็จำเป็นนะครับสำหรับกรณีที่เรามีไม้เยอะๆเพราะถ้าเป็นพุ่มอย่างนี้เนี่ย ข้างบนพุ่มเนี่ยมันจะบังข้างล่างนะครับแล้วจะมีปัญหาเรื่องทิ้งกิ่งด้วยนะ แล้วเราต้องเคลียร์ออกนะครับ ตัดตัดคือให้เปิดให้แสงมันลงให้ได้นะ ถ้ามันยังไม่ได้ขนาดแล้วก็เบรกสั้นได้นะครับเบรกสั้นเอาไว้ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องกลัวไม่โตนะครับถ้าไม้อย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะโตเร็วแล้ว ไม้มันผ่านขั้นตอนการต่อยอดใหญ่มาแล้วนะ ต่อกิ่งใหญ่มาแล้วเนี่ยกิ่งเล็กๆมันจะโตเร็ว
ที่สีน้ำตาล
แล้วก็การตัดอย่างนี้นะเวลาท่านตัดไม้
สีน้ำตาล
เห็นชัดไหมครับกล้อง ถ้าไม่หนึ่งสองสามเนี่ยนะครับอันนี้หนึ่งสองสาม
ชัดค่ะ
ถ้าท่านเจอไม้อย่างนี้นะตัดอันนี้ออกนะครับอย่าไปใช้แบบนี้ต้องพยายามมันห่างเข้าไว้นะ แล้วเดี๋ยวเราตัดขึ้นเนี่ยอันนี้ตั้งขึ้น ความห่างของช่องจะมีนะครับความห่างของช่องเนี่ยมันจะดีแล้วก็ ไม่ทำให้ไม้มันแข็งถ้าเราเอาตรงนี้เนี่ย มันมันชิดกันเกินนะครับแล้วก็มันจะแข็งด้วยต้องพยายามหาจุดเอี้ยว จุดเอี้ยวของลำในกรณีที่ไม้ขึ้นสามแฉกนะสามลำเนี่ยให้ตัดลำกลางออก แล้วก็ตัดเบรกไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าโชคดี ตาเขาแตกสั้นเนี่ยเราจะตัดสั้นเข้ามานะครับเพราะไกลเนี่ย ตาเขาจะห่างๆไกลต้นไม้นี่ไกลจะเป็นไม้ที่ตาห่างนะครับ นั่นเวลาท่านทดเนี่ยพยายามทดข้อแรกเอาไว้ เพื่อบังคับให้เขาแตกตาในออกมาอีกทีนะ ถ้าเราตัดยาวเนี่ยมันก็จะไปยาวเลยทีนี้เวลาเราเข้าลวดแล้วมันไม่สวยนะครับ เข้าลวดแล้วกิ่งเขาจะยาวฮะ เนี่ยพอมันไม่แตกตาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะยาวนะครับมันจะยาวเลย นะมันต้องเดี๋ยวเราเบรกตรงนี้เนี่ย ถ้าน้ำเลี้ยงเข้ามาดีนะครับก็อาจจะเบ่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราก็จะตัดให้มันสั้นลง นะ นี่เป็นเป็นสิ่งที่ผมทำมาตลอดนะครับ เราพยายามบังคับเบรกเบรกเอาไว้อย่างเงี้ยนะ และยิ่งท่านที่ไม่มีเวลาท่านควรจะตัดเบรกเอาไว้นะครับ อย่าปล่อยนานนะ บางครั้งเรามาดูทีเนี่ยมันก็ใหญ่เกินแล้วใช้ไม่ได้ พอตัดแล้วเรารู้สึกว่าไม้มันก็ดูสะอาดตาขึ้นนะนะ แล้วก็แดดก็เข้าทั่วถึงเนี่ยเราก็สบายใจไปส่วนหนึ่งว่า ไม้ก็จะเป็นโรคน้อยลงนะครับ ครับพอเราตัดแล้วเนี่ยนะต้น มันก็จะโปร่งขึ้นนะข้างล่างก็กิ่งก้านต่างๆเวลาแดดมาเนี่ยมันก็จะได้รับนะครับ แล้วเวลาเขาแน่นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งตัดคือตัดคุมฟอร์มไว้นะครับ ตัดให้โปร่งๆเอาไว้แล้วไม้จะเป็นมีปัญหาน้อยนะครับไม้จะปัญหาน้อย ถ้าวันไหนกิ่งเยอะ แล้วเราไม่มาล้างเนี่ย สิ่งที่ตามมากรณีถ้ากิ่งอย่างเงี้ยไม่แข็งแรงนะครับ แล้วมันมีกิ่งใหม่แตกมาอันนี้ทิ้งเลยนะเขาจะอยู่ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามคุมไม้กิ่งไหนถ้าเราเอาไว้แล้วเนี่ยที่มันใช้ได้ตำแหน่งอื่นที่ขึ้นมาแล้วมันขึ้นเร็วนะครับต้องตัดทิ้งนะ ต้องไม่เอาเลยนะครับ อย่าไปเลี้ยงคู่นะเพราะเลี้ยงคู่เนี่ยบางทีกิ่งที่เราเอาเนี่ย มันตายนะครับไอ้กิ่งไม่เอานี่โตเอาตัวเพราะฉะนั้น เล่นไม้นะถ้าเราตั้งเมนได้แล้วแล้วมีตัวอื่นขึ้นมาต่อให้แรงแล้วยังไงเราก็ต้องไม่ใช้นะครับต้องเบรกทิ้งเลย ตัดออกนะครับ แล้วไม้จะจะจะอยู่เรานานนะกิ่งก็ยังไม่ทิ้งประมาณนั้นนะครับ ครับก็ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวขอให้ทีมงานไปเข้ารวดต่อนะครับเพราะว่าอีกสักพักฝนก็จะมาแล้วนะ เดี๋ยวถ้ามีการล้างร่องสวนอันไหนที่น่าสนใจก็จะไล่สดให้ดูนะครับเราจะอยู่ที่การประมาณหนึ่งอาทิตย์นะ
เอารถเจ้า ไปนะ
จะกลับประมาณอาทิตย์อาทิตย์หน้านี่นะครับที่จะถึงนี้นะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะ
คุณกฤษณา สวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีครับ
หลาย
คุณสันผมอยู่กระสังฝน ยังนี่
สังขะ
บ่แมนบ่แมนเออเดี๋ยว บ้านผมอยู่สังขะฝนก็ ไม่น้อย ฝนก็ไม่น้อยไซโยกครับ
ฝนไม่น้อย กาญจนบุรีจะตกเยอะนะครับเวลา
อืม
ถึงฤดูฝนเนี่ยนะฮะ
วันชัยโปนะ
มรสุมจะเข้าเยอะครับจังหวัดกาญ
สุวรรณ สวัสดีครับท่านนายกและสมาชิกทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
คุณคณิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณคณิตฮะ
คุณธนากรแพมหน้าเป็นเชื้อราใช้อะไรดีครับท่านนายก
อ่าเป็น เพี้ยแป้งหรือเปล่าครับที่ขาวๆใช่ไหมฮะทำหน้า อ่าถ้าเป็นเพี้ยแป้งนะครับ เป็นเพี้ยแป้งเนี่ยนะที่ใช้ได้ผลจริงๆนะครับ ซื้อยาฉุนเนี่ยนะรู้จักยาฉุนไหมครับที่ คนแก่คนเฒ่าสมัยก่อนที่มาบวนมวนบุหรี่สูบกันอย่างเงี้ยนะฮะที่เป็นซองๆเป็นยาเส้นนะครับ เป็นยาเส้นนะท่าน ใช้หนึ่งซองหรือสองซองก็ได้นะครับ แช่น้ำประมาณครึ่งลิตรนะ น้ำโค้กเนี่ยครึ่งขวดนะครับน้ำเปล่าๆนะ แช่น้ำไว้หนึ่งวันหนึ่งคืนก็ได้นะครับ หรือจะหนึ่งคืนก็ได้แช่ให้สีเข้มๆเลย แล้วก็กรองเอาน้ำมานะครับ กรองเสร็จแล้วเนี่ยท่านไปซื้อกะทิกล่องนะกะทิที่เราทำแกงเนี่ยต้องผสมนะครับถ้าท่านไม่ผสมเนี่ยฉีดแล้วจะไม่ติดตัวเขานะ ต้องผสมกะทิ นะกะทิผสมแล้วมันเหนียวเหนียวนะครับ ไอตัวกะทิเนี่ยมันจะไปจับขน ของไอเพี้ยแป้งได้นะเพราะปกติเนี่ยถ้าถ้าไม่ผสมกะทินะครับฉีดไปไม่ตายนะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะมีขนเล็กๆนะน้ำเกาะไม่ติดนะครับต้องอาศัยกะทินะ ท่านทำดูนะครับประมาณสัก สามสี่วันเนี่ยจะหลุดเป็นแผ่นเลยนี่ผมใช้ประจำนะ จนปัจจุบันเนี่ยเพี้ยแป้งนี่มันแทบจะไม่ขึ้นนะฮะถ้าท่านดูเนี่ยนะครับ ถ้าผมใช้วิธีนี้ถ้ามาแล้วก็ฉีดแล้วก็จะหายไปนานนะ จะหายไปนานเลย นะครับสำหรับเพี้ยแป้งนะ
ผู้การดีโลกสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผู้การครับ
เบียร์เชียร์ชัยสิทธิ์ได้รับความรู้ครับ
ครับก็เป็นประสบการณ์นะผมไม่ได้เก่งนะครับ บังเอิญเนี่ยผมไปอ่านเจอในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสมัยก่อนเนี่ยเรื่องเกษตร เขาบอกเป็นภูมิปัญญาของ ชาวบ้านนะครับเนื่องจากเขาปลูกมันสำปะหลังแล้ว แล้วเพียแป้งลงนะครับ ก็ปู่ย่าตายายก็สอนมาว่าให้ใช้ยาฉุดเนี่ยผสมกะทิฉีดเตานะครับ ก็เป็นความรู้นะ ต้องขอบคุณ ปู่ย่าตาทวดทั้งหลายนะที่มีประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันให้พวกเราได้รับรู้นะครับ
คุณมุสวัสดีครับท่านนายกมีความสุขมากๆนะครับชัยภูมิลมพัดเย็นดีครับ
อ๋อดีใจด้วยนะครับฝนอย่ามาเยอะนะอย่าให้น้ำท่วมนะฮะ ชัยภูมิก็น่าจะอยู่พี่มุก็อยู่ชัยภูมิตัวเมืองนะครับ เห็นประจนภัยกับน้ำหลายรอบ
คุณมนตรีสังเพชรสวัสดีครับทุกท่านเลยครับ
สวัสดีครับ ก็ถ้าถ้ามี อ่า อ่าปัญหานะครับเรื่องการปลูกไม้ก็ดีหรือโรคหรือรูปทรงต่างๆนะครับ ใน เฟซของ บางกอกบอนไซเนี่ยจะมี คิว อาร์ Code ของกลุ่มไลน์อยู่นะครับ ท่านสามารถสแกนแล้วก็เข้ากลุ่มได้เลยนะครับไม่ต้องรอใครเชิญนะสแกนก็จะเข้ากลุ่มบางกอกบอนไซเลยซึ่งตอนนี้ก็มีเพื่อนสมาชิก ส่วนใหญ่นะครับที่ดูเนี่ยก็จะเป็นนักเล่นใหม่ล้วนๆเนี่ยนะครับเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็มีปัญหาเรื่องรูปทรงเรื่องการปลูกไม้นะครับ เราก็จะมีหลายท่านที่มีความชำนาญนะนะ เรื่องการปลูกเทียนเนี่ยก็พี่สารเนี่ยก็มีประสบการณ์ อันไหนที่ผมรู้ผมจะบอกนะครับอันไหนไม่รู้ก็ต้องวานผู้รู้เนี่ย ช่วยแนะนำให้นะครับแต่ถ้าสำหรับเรื่องรูปทรงต้นไม้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ก็ยินดีเขียนให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างต้นไม้ ท่านดูต้นนี้ง่ายๆนะครับ อ่าเราดูต้นนี้นะ ถ้าเราไม่ดัดเนี่ย ความเอี้ยวมันไม่เกิดนะครับเราเอาง่ายๆถ้าเราปลูกธรรมดาต้นมันก็จะตรงๆโดยธรรมชาติไม้มันจะขึ้นตรงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ดัดตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยนะคือดัดบิดเอี้ยวรอไว้เนี่ย มันไม่ได้รูปร่างแบบเนี่ยการดัดเอี้ยวก็เหมือนกับอย่างนี้ครับเล็กๆมันต้องเล็กกว่านี้ด้วยนะครับต้องดัด นะดัดดัดโค้งนะครับดัดมีความโค้งเอี้ยว นะดัด นะครับดัดให้มีรูปทรงเอาไว้ แล้วก็ตัดทดอันนี้ผมตัดไปแล้วนะยอดเนี่ยมาอยู่เนี่ยตัดเอากิ่งเมนเนี่ยตั้งยอดขึ้นมา ที่เราอันนี้เป็นความตั้งใจนะครับแล้วก็ ถ้าไม่ต้องตกใจนะไม้ที่บิดเอี้ยวเมื่อไหร่เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะใหญ่นะโดยธรรมชาติเขาเนี่ยนะครับไม้ทุกชนิดนะถ้าเราบิดเอี้ยวเยอะๆเนี่ยมันจะอ้วน ตรงช่วงโค้งเนี่ยนะครับมันเหมือนกับบวมนี่คือเป็นเรื่องปกติของไม้ที่บิดเอี้ยวเยอะๆนะครับ เนื้อก็มากองอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วยิ่งมันมีกิ่งช่วยดึงเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้น อันนี้ท่านไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาตินะครับ แต่สิ่งที่ได้เราบิดเอี้ยวแล้วเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ตั้งตรงอันนี้คือตัดทิ้งหมดเลย เราก็ตั้งคือหายอดก็นะเราก็ตั้งบิด นะบิดเอี้ยวลีลามานะครับ นะ ยอดตรงนี้นะครับเพราะว่า ไม้ช่วงนี้มันห่าง พอมันห่างแล้วเนี่ยเราต้องดึงยอดมา เพื่อมาปิดช่องนี้ถ้าเกิดเราไปตั้งอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วกิ่งนี้มาอยู่เนี่ยมันเหมือนไม่ใช่พี่น้องกันเลยมันเหมือนกับไม่คุยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้เขาเข้าหากันนะครับเดี๋ยวก็ตั้งยอดขึ้นมา ตัวนี้ตั้งยอดนะนี่ก็มียอดเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัดบิด อันนี้ก็น้อยๆนะครับแล้วก็ทำพุ่มสั้นๆนะ ก็เวลา เวลาเราตัดแล้วเราเข้ารูปทรงได้เนี่ยความสวยงามมันจะเกิดนะ งั้นไม้แต่ละรูปทรงเนี่ยการดัดการวางตำแหน่งทิศก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ไม้ผมต้องเรียนท่านก่อนว่า ไม้เวลาเราทบสั้นๆเนี่ยเวลามันถ่ายรูปมาหัวมันยังแหลมอยู่นะ ยอดมันจะแหลมสั้นๆ แต่มันไม่จบแค่นั้นเพราะต้องค่อยๆต่อ การที่เราค่อยๆต่อมาเนี่ย มันหมายถึงรายละเอียด เพราะว่าเราดึงออกมาทีเราจะแยกเป็นคู่ออกมานะ ดึงกิ่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะแยกออกดึงกิ่งหนึ่งแยกออกเพราะฉะนั้นการค่อยๆต่อมาสิ่งที่ได้คือรายละเอียดเนี่ย มันจะแน่นนะครับแต่ถ้าดึงยาวๆมาเนี่ยดึงซ้ายดึงขวา รายละเอียดจะไม่ค่อยมีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาท่านทำไม้นะครับต้องค่อยๆต่อทีละนิดนะ ค่อยๆต่อมาแล้วก็แยกค่อยๆต่อมาก็แยกมาเรื่อยๆนะแล้วเราจะได้รายละเอียดที่ดูโปร่งสวยงาม แล้วหัวก็ไม่แหลมนะครับ นะอันนี้เป็นหลักการนะครับเป็นวิธีการทำนะที่ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมทำมานะครับ แต่ตอนเราถ่ายเนี่ยบางทีรู้สึกว่ามันหัวแหลมอยู่มันต้องหัวแหลมก่อนครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เติมหลังยังไม่ดึงกิ่งที่ยาวขึ้น เพราะมันจะต้องค่อยๆดึงต่อมานะไอ้จากหัวแหลมๆเนี่ยต่อไปมันจะกลมกลืนกันทั้งหมด ความใจเย็นเนี่ย มันจะทำมาได้ดีนะอย่าเอารีบร้อนดึงแล้วตัด ได้เลยแบบนั้นนะเอาใบคุมไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าวันใดท่านถอดใบออก ท่านจะเห็นโครงสร้างภายในที่เราทำเอาไว้มันจะฟ้องทันทีว่า มันจะสวยมากสวยน้อยแค่นั้นเองนะครับบอนไซมันไม่ผิดผิดไม่ไม่ถูกนะ มีแต่ว่าทำแล้วมันจะสวยมากสวยน้อยแค่นั้นนะครับ งั้นอยาก เอฟ ซี ทุกท่านนะการต่อยอดขึ้นมานะมีการทดหนึ่งทดสองค่อยๆดึงนะ พอดึงมาอย่างนี้เนี่ยทีแรกเราก็ดึงมาตัดทดสั้นพอมันแตกแล้วก็แยกออกมาเป็นง่ามพอมันแตกออกมาอีกแล้วก็แยกง่ามอีกนะครับถ้านึกดูดีๆนะ จากคู่แรกเนี่ยมันจะเป็นสองอันนะเป็นง่าม พอมาแยกย้ายแยกฝาแล้วก็เป็นง่ามอีกมันจะเป็นสี่มันจะทวีคูณไปเรื่อยๆนะครับสำหรับกิ่งที่ใหญ่ๆแต่ถ้ากิ่งน้อยๆเนี่ยมันนิดเดียวมันก็จบแล้วนะแต่ไอ้กิ่งที่ใหญ่ที่ต่อมาเรื่อยๆที่ความยาวเนี่ย มันจะแยกซ้ายแยกขวามันจะแยกง่ามเป็นคู่ออกมาแล้วก็แตกเป็นคู่ออกไป นะคู่แรกนะมาเป็น สองสี่หกแปดมันจะเบิ้ลออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะเวลาทำจบแล้วเนี่ยมันจะได้ความละเอียดเยอะ นะ ก็อธิบายซะยาวนะครับแต่อยากให้เข้าใจง่ายขึ้นนะฮะ
อ่านต่ออ่าน
กล้องมันถึงไหม
ถึงค่ะ ถึงบอก
มันมีต้นหนึ่งอะนะครับโอ้จะใกล้เที่ยงนะกล้องมันจะถึงไหมมีต้นหนึ่งที่เริ่มมีฟอร์มแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็มีจังหวะช่องไฟมันไปไหนแล้วเอ่ยต้นนั้นมีอยู่สองสามต้น
อืม เอาไปแล้วไม่ใช่เหรอเฮียเอาไป
เอาไปกรุงเทพหรือเปล่าที่ตั้งตรงนี้เหรอ
กรุงเทพแล้ว
อยู่นี่นะตะโขมันยกไปไกลแล้ว
ไปแล้ว
ก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบช่วงนี้นะครับ เพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วเดี๋ยว คนถือร่มจะเมื่อยนะครับแล้วเมื่อวานก็เอาต้นเอาต้นมาปลูกมาย้ายจากกรุงเทพมา
อืม
เป็นต้นกระหลังนะครับเอามาทำไม้ร่ม นะ เพราะมันใหญ่เกินนะครับแล้วก็เราไม่ได้เจาะพื้นนะ มันโตเร็วเกินนะครับก็ต้องย้ายเข้ามาอยู่ที่ที่เมืองกาญนี่นะครับในนี้ก็เป็นสวนบอนไซนะ อันนี้ก็มีเยอะนะครับเนี่ยต้องมาล้างให้หมดเลยไม่อย่างนั้นจะมีปัญหาเรื่องเชื้อรานะครับ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คุณสานิตช่วยชูวงศ์ติดตามอยู่ครับ
คุณชิดนน
อ๋อครับพี่สานิตนะ
ลุงแดนลุงแดน
คุณสุรวัฒน์สวัสดีครับท่านนายกพี่ๆทีมงานบางกอกบอนไซครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เนี่ยอาจารย์กบน่าจะมาพอดีเดี๋ยวจะยกต้นที่ มาเล็กบางน้อยที่ว่ามีฟอร์มหน้าหลัง
เข้ามา
ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะยกมาให้ชมนะ
คุณถวินขอบคุณความรู้ที่ยอดเยี่ยมครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ อะไรที่เป็นประสบการณ์จริงผมจะเล่าให้ฟังนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับเอาฝนตกหนักแล้ว
เอาผมเข้า
ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ